ทุจ้า สวัสดีค่ะ สาวลิลลี่เดซี่นะคะพี่พี่จ๋าเมื่อวานไปฉีดยามา เลยอาการ ไข้ด้วยจ้าพี่พี่จ๋า เป็นไข้นะคะ หนูฉีดวัคซีนเลยหนูเป็นไข้จ้ะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะเมื่อคืนก็คุณยายก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเนาะฝนก็ไม่ได้นอน น้องเจ็บแขน พี่เดปากเป็นแล้วนะจ๊ะเจ็บเจ็บว่ะโดนแขนนี่เจ็บเจ็บอ่ะ เห็นปะ ลิลี่ ลิจ๋า เจ็บเจ็บป่ะ สวัสดีก่อน ทุจ้า กัดกัดเด้ ทุจ้าก่อน คนไหนชื่อลิลี่ยกมือขึ้น อ่ะคนไหนชื่อลิลี่ยกมือขึ้นเลย กัดกัดเด้อ วิกัดวิกัดวิกัด เอาคนไหนชื่อลิลี่ยกมือขึ้นค่ะ ทุจ้า เร็วเร็วเร็ว ทุจ้า ทุจ้า อันหนูชื่อลิลลี่นะคะ โอ้ไม่คนไม่สบาย เจ็บขาเจ็บแขนข้างไหนข้างนี้นี่อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บข้างไหนข้างนี้นี่ นี่ เจ็บเจ็บข้างนี้นี่ อุ้ย อุ้ย คนสวยนั่งอยู่นี่ค่ะพี่จ๋าวันนี้อากาศร้อน ร้อนมากคัก เดซี่ เดซี่จ๋า ทำอะไรคะขายครีมหน่อยเร็ว ก่อนเร็ว เร็วขายครีมหน่อยเพราะฝนจะได้แพ็คของแล้วจะได้แพ็คครีมแล้ว ค่ะแพ็คของ ขายครีมก่อนเร็วแม่ค้าตัวน้อยขายครีมก่อนเร็วครีม เออครีม เออใช่ค่ะครีม ลิลี่ <coughs> จ๋า อย่าแย่งค่ะอย่าแย่งกันนะ เอาแล้วทำไมหนูแย่งเขาอย่างนั้นล่ะลูกหนูคือว่าขอพี่ดีๆ ใช่พี่ขอบอกหนูขอ ของหนู ของหนูค่ะบอกพี่ค่ะ ของหนูจ้า บอกฝากแม่ๆหน่อยเลยฝากอุดหนุนครีมด้วยนะคะครีมสลายฝ้าด้วยจ้า มีตั้งแต่นะคะขวดละ150นะคะ หรือว่าสั่งขมิ้นอย่างเดียวก็150สั่งเซรั่มอย่างเดียวก็150 บาทด้วยจ้า พี่ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทได้ด้วยจ้า นี่ก็สาวแฝดนะคะ สาวแฝดใช่ไหมคะ ตัวเริ่มจะเย็นลงแล้วนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะเมื่อวานฉีดมาใหม่ๆก็กลางคืนก็น้องเป็นไข้ตัวร้อน ไหนไหนครีมไหนครีมอยู่ไหนครีมคะอยู่ไหน อยู่ไหนคะครีมสลายฝ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตาม EN Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube พี่เลี้ยงน้องแฝดเด้อจ้า ใช่ไหมคะเฮ้ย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  วันนี้นะคะต้องขอจบคลิปไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ